ครับ วันนี้มาทำคลิปแนะนำเครื่อง วี ดี ไอ Max Pro นะครับ จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้สั้นกระชับหน่อย ก็คืออยากแนะนำว่าเครื่องนี้ เครื่อง วี ดี ไอ Max Pro อะผมกล้ารับรองว่าดีที่สุดในเวลานี้ และราคาไม่แพง คุ้มค่าเมนูไทย ใช้ง่ายครับ เราเริ่มต้นก็คือความหมายเป็น standard ที่ช่างกุญแจ อี โม Chip ที่ช่างที่เปิดร้านกุญแจต้องการจะทำชิปต้องมีทุกคน ผมเน้นเลยนะครับ ต้องมีทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย กรณีลูกกุญแจต้องการ Copy Chip เครื่องนี้ก็ Copy ได้ กรณีต้องการรีโมท เครื่องนี้ก็สร้างรีโมทได้ครับ กรณีรถกดปุ่มสตาร์ทจะทำเพิ่ม เครื่องนี้ก็ทำได้ หายหมดก็ทำได้ครับ และตัวเครื่องจะมีเม็ดชิปโดยเฉพาะของเครื่อง วี ดี ไอ ไว้ support สามารถใช้ Copy รถ Toyota Honda Isuzu Mitsu Chev รถญี่ปุ่นทั้งหมดได้โดยเม็ดเดียว กรณีหายหมดก็สามารถสร้างชิปตัวนี้เพื่อไปลงโปรแกรมที่รถได้ด้วยตัวเองครับ กรณีรถกดปุ่มสตาร์ทต้องการทำเพิ่ม มันก็จะมีรีโมทกดปุ่มสตาร์ทไว้สร้างด้วยเครื่องนี้และไปลงโปรแกรมด้วย วี ดี ไอ Max Pro ครับ หรือเชฟเป็นชิป on board ก็เป็นรีโมท on board ของ วี ดี ไอ Max Pro อย่าง Toyota นี้เป็นชิปแยก ลูกค้าอยากได้ฝาพับ ก็มีรีโมทฝาพับ สร้างเป็นรถ Toyota แล้วไปลงโปรแกรม โดยใช้สูตรลงรีโมท หรือรถบางรุ่นต้องใช้เครื่องลงรีโมท เครื่องนี้ก็ไปเสียบและลงรีโมทโดย โดยการใช้เครื่องลงครับ เห็นไหมครับ มีหลายอย่างหลายคุ้มค่าครับ คลิปนี้ทำไม่ยาวจะทำให้สั้นหน่อยกระชับหน่อย สรุปแล้วสำหรับช่างที่คิดจะทำกุญแจควร ควรมีทุกคนครับ แล้วก็เริ่มต้น มีตำราสำหรับพื้นฐาน อีโม ที่เปิดจองอยู่ ตอนนี้ปิดจองแล้วครับ หรือหนังสือสูตรลงรีโมท แล้วก็มีการ การสร้างรีโมท ก็เป็นหนังสือสร้างรีโมท วี ดี ไอ การลงโปรแกรมด้วยปลั๊ก โอ บี ดี ก็มีหนังสือคู่มือเป็นภาษาไทย แยกขายหมดครับ ก็คือแยกมีไว้ support สำหรับช่างที่คิดจะทำกุญแจ อี โม Chip ครับ ขอบคุณครับ สนใจสั่งซื้อก็โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สาม ครับ พร้อมขายเครื่องครบวงจรครับที่สถาบันเราครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ